ตัวนู้นอ่ะ
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยพี่ตุลดูสิ โอ้โหใหญ่มากเลยตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้เป็น
นี่ตัวชอบอีกตัวหนึ่งตัวนู้นอ่ะ
ตัวไหนลูกมันอยู่ในน้ำลึกมันอยู่น้ำลึกลงน้ำลึกใช่ไหมตัวเมื่อกี้ลงลึกก็เลยเลยไม่เห็นแล้วลูกเห็นมัน
นะ ใช่เราชอบไหม สีดำนะสีดำกับสีฟ้าเนี่ย
เห็นแล้วครับตัวที่พี่ตุลชอบ ตัวที่พี่ตุลชอบเขาอยู่ลงเขาชอบลงน้ำลึก
ของเราก็
ค่ะ ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลายสี หลากหลายสีนะคะสวยๆทั้งนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของ ปลาชนิดหนึ่งค่ะ
ที่ตัวชอบตัวนู้นน่ะไหนสีดำสีดำสีดำกับสีส้มอ่ะ
อ๋อเหรอ สีดำกับสีส้มตัวที่อยู่ลึกๆใช่ไหมลูก
ใช่ แต่ว่ามันก็เท่ากัน
ก็สีใช่ไหมคะ
ตัวสีขาวอ่ะใหญ่กว่ายาวมากเลย
เหรอโอ้ แม่น่ะสิ
แต่มันหาส้มขาวดำอ่ะ เนี่ยตัวเล็กๆนู่นน่ะ
อ๋อตัวเล็กๆนี่ตัวนี้นี่ใช่ไหมพี่ค่ะ
เนี่ยชอบนู่น
ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลายสี หลากหลายสีนะคะสวยๆทั้งนั้น
ที่ตัวชอบตัวนู้นน่ะไหนสีดำสีดำสีดำกับสีส้มอ่ะ
อ๋อเหรอ สีดำกับสีส้มตัวที่อยู่ลึกๆใช่ไหมลูก
ใช่ เนี่ยตัวเล็กๆนู่นน่ะ
อ๋อตัวเล็กๆนี่ตัวนี้นี่ใช่ไหมพี่ค่ะ
เนี่ยชอบนู่น
ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลายสี หลากหลายสีนะคะสวยๆทั้งนั้น
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฉันชอบเมื่อกี้ก็เห็นมันว่ายไปตรงนู้น
เหรอเดี๋ยวเขาก็มาลูกเดี๋ยวเขาก็มา แล้วก็เวียนว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสลับเลยค่ะอ้าว เอาน้องไหนไหนตัวไหนสวยน้องน้องว่าตัวไหนสวยลูก
มันว่าตัวนู้นน่ะ
ตัวไหนลูก
ขาวแต่ว่ามันก็เท่ากัน
ก็สีใช่ไหมคะ
ตัวสีขาวอ่ะใหญ่กว่ายาวมากเลย
เหรอโอ้ แม่น่ะสิ
แต่มันหาส้มขาวดำอ่ะ สีแบบน้ำอยู่อะไรแต่เขาหลาที่คือ
เนี่ยค่ะมาแล้วสวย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 มาแล้วค่ะ
ผมขาวดำ
โอ้โหไปรวมตัวกันอยู่มุมนั้นแล้วพี่นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดน้อง
โอเคค่ะ
ส้มขาวดำ น้องเห็นส้มขาวดำและปลาตัวโปรดน้องอ่ะ
เห็นไหม ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แล้ว สีแบบน้ำอยู่อะไรแต่เขาหลาที่คือ
เนี่ยค่ะมาแล้วสวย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 มาแล้วค่ะ
ผม
โอ้โหไปรวมตัวกันอยู่มุมนั้นแล้วพี่เลยค่ะอ้าว
ไหนฟัง
เอาน้องไหนไหนตัวไหนสวยน้องน้องว่าตัวไหนสวยลูก
น้องว่าตัวนู้นน่ะ
ตัวไหนลูก
ขาว
ค่ะ ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลายสี หลากหลายสีนะคะสวยๆทั้งนั้นค่ะ
ดำส้ม
ขาวดำส้มตรงไหนล่ะ ไปแล้วใช่
ตรงนี้เห็นไหม
ไหนโอ้ตัวนี้ใช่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 
เราชอบ
ใช่ใช่ใช่สวยด้วย
น่ะตัวนู้นน่ะ
โอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยพี่ตุลดูสิ โอ้โหใหญ่มากเลยตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้เป็น
นี่ตัวชอบอีกตัวหนึ่งตัวนู้นน่ะ
ตัวไหนลูก
น่ะเปิดจานใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่
นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดน้อง
โอเคค่ะ
น้องเห็นส้มขาวดำไหมปลาตัวโปรด
เห็นไหม ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่
ตัวนี้ที่คุณชอบเนี่ยตัวนี้ที่คุณชอบเนี่ย
ใช่เห็นแล้วค่ะอ๋อตัวนี้เหรอตัวไหนอ๋อเหรอโอ้
ตัวเนี้ย
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลยค่ะหลากสี
ว้าว
ว้าว
โอ้ย แม่จ๋าเห็นส้มขาวดำไหม
ค่ะ ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลายสี หลากหลายสีนะคะสวยๆทั้งนั้นสวยมากเลยค่ะหลากสี
ว้าว
ว้าว
โอ้ย แม่จ๋าเห็นส้มขาวดำไหมเปิดจานใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่เปิดจานใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่
นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดน้อง
โอเคค่ะ
น้องเห็นส้มขาวดำไหมปลาตัวโปรด
ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่
ค่ะที่คุณชอบตัวนู้นน่ะไหนสีดำสีดำสีดำกับสีส้มอ่ะ
อ๋อเหรอ สีดำกับสีส้มค่ะตัวที่อยู่ลึกๆใช่ไหมลูก
ใช่ก็แต่ว่ามันก็เท่ากัน
ก็สีใช่ไหมคะ
ตัวสีขาวอ่ะใหญ่กว่ายาวมากเลย
เหรอโอ้ แม่ว่าสี
ตั้งแต่น้องหาส้มขาวดำอ่ะ
นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดน้อง
โอเคค่ะ
น้องเห็นส้มขาวดำไหมปลาตัวโปรด
ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่ มาอีกแล้วตัวขาวเผือกมาอีกแล้วค่ะ
ส้มขาวดำไปไม่มีหลายสี
ขาวเผือกมาอีกแล้วค่ะ
น่ะตัวเล็กๆนู่นน่ะ
อ๋อตัวเล็กๆนี่ตัวนี้นี่ใช่ไหมพี่เลยค่ะอ้าว
น่ะชอบนู่น
เอาน้องไหนไหนตัวไหนสวยน้องน้องว่าตัวไหนสวยลูก
มันว่าตัวนู้นน่ะ
ตัวไหนลูก
ขาวแต่ว่ารูปมันไม่ให้
ตัว อ๋อเหรอแล้ววันหลังน้องจะวาดรูปใช่ไหม
ดู
โอเค แล้วพี่ตุลชอบตัวไหนลูก มาอีกแล้วตัวขาวเผือกมาอีกแล้วค่ะ
ส้มขาวดำตอนนั้นมีหลายสี
ขาวเผือกมาอีกแล้วค่ะ
ว่าแต่ว่ามันก็เท่ากัน
ก็สุดใช่ไหมคะ
ตัวสีขาวอ่ะใหญ่กว่ายาวมากเลย้
หรอ โอ แม่ว่าสุด
แต่มันหาส้มขาวดำอ่ะตัวนู้นอ่ะ
โอเค อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยพี่ตุลดูสิ โอ้โหใหญ่มากเลยตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้เป็น
นี่ตัวชอบอีกตัวหนึ่งตัวนู้นอ่ะ
ตัว
นะ
ไหนลูก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฉันชอบ
ขาวดำ
เมื่อกี้ก็เห็นมันว่ายไปตรงนู้น
เหรอเดี๋ยวเขาก็มาลูกเดี๋ยวเขาก็มา แล้วก็เวียนว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสลับ
ดำส้ม
ขาวดำส้มตรงไหนล่ะ ไปแล้วใช่
ตรงนี้เห็นไหม
ไหนโอ้ตัวนี้ใช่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 
เราชอบ
ใช่ใช่ใช่สวยด้วยตัวเล็กๆที่อยู่ข้างล่างสุดลึกสุดใช่ไหม
ใช่ ตัวนั้นแหละ
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วนะตัวนั้นตัวเล็กสุดที่อยู่ข้างล่าง
ส้มขาวดำ แต่ไม่เจอส้มขาวดำอีก
โอเค เห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
สีดำนะสีดำกับสีฟ้าเนี่ย
เห็นแล้วครับตัวที่พี่ตุลชอบ
เราไม่เห็น
ตัวที่พี่ตุลชอบเขาอยู่ลงเขาชอบลงน้ำลึก
ของเราก็
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดแล้ว
โอเคค่ะ
เราเห็นส้มขาวดำและปลาตัวโปรด
ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่ตัวนี้ที่ฉันชอบเนี่ยตัวนี้ที่ฉันชอบเนี่ย
ใช่เห็นแล้วค่ะอ๋อตัวนี้เหรอตัวไหนอ๋อเหรอโอ้
ตัวเนี้ย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของ ปลาชนิดหนึ่งค่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่
นี่ขาวดำ
ปลาตัวโปรดแล้ว
โอเคค่ะ
เราเห็นส้มขาวดำและปลาตัวโปรด
ใช่ไหมโอเคค่ะ ไหนแม่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฉันชอบ
ขาวด
เมื่อกี้ก็เห็นมันว่ายไปตรงนู้น
ำเหรอเดี๋ยวเขาก็มาลูกเดี๋ยวเขาก็มา แล้วก็เวียนว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสลับเลยค่ะอ้าว เอาน้องไหนไหนตัวไหนสวยน้องน้องว่าตัวไหนสวยลูก
มันว่าตัวนู้นน่ะ
ตัวไหนลูก
ขาว
พี่กับน้องไปรวมตัวกันอยู่มุมนั้นแหละ
นี่เห็นไหมนี่ ตัวเล็กมากเลยนะ
ครับเห็นแล้วครับ
ตัวเล็กมากมาก
เห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
สีดำนะสีดำกับสีฟ้าเนี่ย
เห็นแล้วครับตัวที่พี่ตุลชอบ ตัวที่พี่ตุลชอบเขาอยู่ลงเขาชอบลงน้ำลึก
ของเราก็ว่าแต่ว่ามันก็เท่ากัน
ก็สุกใช่ไหมคะ
ตัวสีขาวอ่ะใหญ่กว่ายาวมากเลย้
หรอ โอ แม่ว่าสุก
แต่มันหาส้มขาวดำอ่ะ จะไม่ชัด
เอาจับกล้องจับโทรศัพท์ไปตัวไหนครับ
มันอยู่ลึก
อันนี้พี่เอามือพี่ออกพี่เอามือพี่ออกมาจับเอง ถ่ายรูป
ตอนนี้น่าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าส้มขาวดำหายอ่ะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นใหญ่มากเลย
แต่ สีแบบน้ำหรืออะไรสะท้อนลาที่คือ
เนี่ยค่ะมาแล้วสวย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 มาแล้วค่ะ
ผมขาวดำ
โอ้โหไปรวมตัวกันอยู่มุมนั้นแล้วพี่สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของ ปลาชนิดหนึ่งค่ะ เอาจับกล้องจับโทรศัพท์ไปตัวไหนครับ
มันอยู่ลึก
อันนี้พี่เอามือพี่ออกพี่เอามือพี่ออกมาจับเอง ถ่ายรูป
ตอนนี้น่าตัวเล็กๆนู่นน่ะ
อ๋อตัวเล็กๆนี่ตัวนี้นี่ใช่ไหมพี่ค่ะ
น่ะชอบนู่น ทำไมมันความร้อนอ่ะ
ปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หลาย สี หลาก